สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่างยุ่นบางด้วนนะครับมารีวิวคันนี้เป็น ฟอร์จูนเนอร์ นะครับตัวแรกเลยก็มาแปลงหน้า ใส่กันชนตัวรุ่น TRD นะครับ ฝาครอบตัดหมอก TRD แล้วก็คิ้วล้อนะครับสองข้างเบิกใหม่ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็น ตัวครอบไฟหน้านะครับเป็นดำเงา นี่นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยที่หน้าบ้านลูกค้า ที่ศรีราชานะครับ แปลงหน้าแปลงหลังนะครับ
เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นรุ่น TRD ครับ
คิ้วล้อก็ เบิกใหม่นะครับสองข้าง แล้วก็เสริมหล่อด้วยครอบ ไฟท้ายเป็นดำเงานะครับ ติดตั้งตัว คิ้วท้าย Fortuner ดำเงา มีไฟนะครับ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมคือกันรอยกันชนท้าย สวยๆ อันนี้บริการถึงหน้าบ้านอีกแล้วนะครับ หล่อ ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้โอเค ท่านไหนสนใจงานติดตั้งตกแต่งนะครับติดตั้งสอบถามได้ที่ ยุ่นบางด้วนนะครับ Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 088-8452433 นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ